ทางนี้เป็นทางออก
อันนี้ ทางเข้าใช่ไหมครับแล้วห้องเรียนน้องแต๊งกิ้วอยู่ที่ไหนครับ
ทางนี้ทางออก
น้องแตง
ทางนี้ทางออก
เอาได้
ทางออกจากโรงเรียนที่ตอนกลับบ้าน แล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนไม่รู้
แม่รู้ครับ อ่ะพาไปดูห้องเรียน น้องแต๊งกิ้วหน่อย จะไปดูห้องเรียนน้องแต๊งกิ้วกัน ตรงไหนครับ แต๊งกิ้วบอกแม่หน่อยครับ
ตรงที่มีคนนั่งอยู่นั่นน่ะ
ไหน นี่คืออาคารเรียน
มีคนนั่งอยู่นั่นน่ะ
นี่คืออาคารเรียนของน้องแต๊งกิ้วและน้องแต๊งกิ้วอยู่อนุบาลอะไร
อนุบาล2/2
แต๊งกิ้วอยู่อนุบาลอะไรนะครับ
2/2
โอเคเนี่ยอนุบาล 2/2ล็อกวันนี้วันหยุดเขาก็จะล็อกไว้เลยครับตรงนี้คืออะไรนะครับพาไป
ล็อกแล้ว ล้างมือ
ล้างมืออ่ะไปทำยังไง
ตรงนั้นก็มีล้างมือ
อ่ะตรงนี้ล้างมือของเด็กน้อยไปครับ
มาแล้ว และตรงนั้นจะมีต้นคริสต์มาส
ไปครับลูก ทำยังไงวิธีการล้างมือทำยังไงสอนแม่บ้างครับ เปิดน้ำ น้ำไม่ออกเหรอ น้ำไม่ไหล สงสัยวันนี้วันหยุดเขาก็เลยปิดน้ำไม่ให้น้ำไม่ให้ใช้
ขึ้นทางนั้น
ตอนอะไรนะ
พอเข้าโรงเรียนเนี่ยต้องขึ้นทางนั้น
โอเคไปพาแม่ไปขึ้นทางไหน โอ้ยตรงนี้เขาระบายสีอะไรไว้สวยจังเลยลูก
ระบายสีน้ำทะเล
โอ้โหน้ำทะเลมีตัวอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะเลยมีปลา มีปลาหมึกมีปู โอ้ปลาวาฬตัวใหญ่มากโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยยังคิดอยู่ในท้องทะเลหรือเปล่า
ไม่ใช่
ครับอ๋อปลากระเบน กุ้ง ปลากระเบน ปลากระเบน ปลาอะไรปลาหมึกตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยลูก นั่นมันปลาอะไรนะ แม่คิดก่อน เฮ้ยมีแมงกะพรุนด้วยแมงกะพรุนแมงกะพรุน แมงกะพรุนสองตัว แมงกะพรุน ตัวอะไร เอ๊ะ การ์ตูนหรือเปล่ามันเป็นเหมือนรูปการ์ตูนเลยแล้วต้องขึ้นตรงไหนมา
แน่ใจแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสีตัวอะไรต้องไปหาแล้วว่าตัวอะไร
จากตัวนี้ล่ะ
แมงกะพรุนไงครับอันนี้ปลาการ์ตูน
จะพาไปดูจะไปเรื่องใหม่
อุ้ย ไปทำไมมาทำอะไรข้างหลังเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
นู่นด้วย
โอ้โห
ห้อยหัวด้วย
สไปเดอร์แมนเยอะแยะเลย
ดูที่ห้อยหัวด้วย
ทำไมนะครับ
มันห้อยหัว
ไหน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 คอยดูอีกทีอ๋อมันโผล่มาตรงนั้นไง
มันห้อยหัว
โอ้โห
มันห้อยหัว
เยอะแยะเลยอ่ะเยอะแยะเลย
มันห้อยหัวมันแมงมุมด้วย
เอาไปดูสิไปดูใกล้ๆสิ
มันนี่สไปเดอร์แมนห้อยหัว
แล้วก็อ๋อเป็นมุมแปรงฟันของเด็กๆเด็กๆจะมาแปรงฟันตรงนี้ใช่ไหมครับ
แล้วเนี่ยสไปเดอร์แมน
อ๋อ
ห้อยหัว
โอ้โหวาดสวยมากเลยลูก นะ
ห้องนี้เป็นห้องน้ำคนเดียว
ห้องน้ำคุณครูถูกต้องเราเข้าได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
เขาเข้าโรงเรียนต้องถอดรองเท้าตรงไหนแล้วก็เข้า
อ๋อโอเคปะ
แล้วไม่ได้อยู่ที่ห้องนี้ ห้องนี้
อ๋อนักเรียนในห้องนี้เหรอครับ โอเคคุณครูชื่ออะไรนะ
ล็อกแล้ว
คุณครูชื่อคุณครูอะไรครับ
ล็อกแล้วอ่ะ
คุณครู อัฐออน ห้องอนุบาล2/2โอเควันนี้เขาล็อกครับลูก
จอยล็อกแล้วล็อกแล้ว
วันนี้วันหยุดไงครับลูกเขาล็อก
เอา
ตรงนี้จะเป็นบอร์ดผลงานของนักเรียนนะ
ไม่จอย
ของเพื่อนน้องแตงกิ้วนะอันนี้จะเป็น
ไม่จอย
น่าจะเป็นอนุบาล2/1หรือเปล่าเดี๋ยวแม่ดูสิเขาไม่ได้ติดไว้
ไม่จอย
แต่เขาจะเป็น
ไม่จอย
ผลงานการเขียน
ไม่จอยไม่จอยนะ
ครับ
มาเนี่ย
และอันนี้จะเป็นผลงานของน้องห้องน้องแตงกิ้ว2/2 2/2อันนี้ผลงานของอนุบาล2/2ซอโซ่แม่รู้แล้วของแตงกิ้วอันไหน แม่เจอผลงาน
สีแดง
คุณครูเขาจะ ให้สัญลักษณ์ของเด็กแต่ละคนตามตัวอักษร ตามลำดับที่นักเรียนของนั้นของน้อง
เพอได้ชาช้างระบายเพอได้ชาช้างระบายเละเลย
ของ แล้วของน้องแตงกิ้วได้อักษรอะไรครับ
เพอได้ชาช้างเละเลย
แล้วแตงกิ้วได้อักษรอะไร
เข้าใจไหมนี่
นี่เดี๋ยวก่อนนี่
เข้าใจเดี๋ยวหนูจะมา
ของน้องแตงกิ้วได้อักษรซอโซ่นี่ไงซอโซ่
ไม่ใจ
ของน้องแตงกิ้วแน่นอนแม่จำได้แต่คุณครูเขาไม่ได้เขียนชื่อไว้
ไม่ใจ หนูจะมาดู หนูจะมาดู
อันนี้จะเป็นของเพื่อนน้องแตงกิ้วชื่อว่าเพิร์ดระบายช้างสีแดงเลยน่ารัก
นี่คือ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงอาหารกัน
นี่
ไปทางไหน
ปูป้า
เลี้ยวทางไหนครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวทางไหนเลี้ยวขวา อันนี้เรา on tour นะ on tour โรงเรียน น้องแตงกิ้ว
แล้วตรงนี้เป็นโรงเรียนครูไก่ทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ
จอดตรงนี้ต้องเดินไปปกติน้องแต๊งกิ้วใครพามาทานข้าวครับ
คุณครูพามาทานข้าวแล้วนักเรียนเดินต่อแถวกันเอามือไว้ข้างหลัง
คุณครูพามาทานข้าวเหรอครับแล้วทำยังไงต่อ
แล้วเอามือไว้ข้างหลัง
ทำยังไงทำให้คุณแม่ดูหน่อย อ่ะมาลงมาทำเหมือนตอนที่มาทานข้าวเลยที่โรงอาหาร
คุณครูอ่ะ เขาบอกว่าให้ทำแบบเนี้ย
เดินไปนักเรียนเดินไป เขาไม่ได้ให้วิ่งหรือเปล่า
เขาให้วิ่งด้วยเขาให้เดินด้วย
ทานอาหารตรงไหน
วิ่งเล่นก่อนก็ได้
ทานอาหารตรงไหนครับ โอ้ตรงนี้เป็นทาง ลาดชันนะเขาก็ทำ แล้วลูกระนาดไว้ไม่ให้เด็กๆลื่น คุณครูใส่ใจรายละเอียดมากเลย ปิดหมดเลยเหรอนี่ก็เป็นทางลาดชันป้องกันการเด็กๆลื่น จะเป็นโรงอาหาร
น ก
วันนี้วันประมาณเสาร์นะคะก็จะไม่มีใครอยู่ ก็จะมาดูโรงอาหารของน้องแต๊งกิ้ว
ก็จะปิด
ก็จะเป็นประมาณนี้ เวลา วันที่มีเด็กๆมาทานข้าวเขาก็จะยกเก้าอี้ตรงนี้ลงมา ห้ามนั่งอันในช่วงตอนที่เป็นโควิดไงเขาก็จะ กั้นพื้นที่ระยะห่างมันก็จะติดสัญลักษณ์ไว้ว่าถ้าเป็นกากบาทเนี่ยห้ามนั่งนะถ้าเป็นวงกลมนั่งได้ประมาณนี้แล้วก็จะมีจุดล้างมือ ใช่ครับมีจุดล้างมือแต๊งกิ้วทานข้าวใช่ โอเคน้องแต๊งกิ้วเขาเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมวงกลมนี่คือนั่งได้
วงกลม F
อ๋อเขาเปลี่ยนใหม่แล้วลูก อ่ะน้องแต๊งกิ้วทานข้าวเสร็จต้องไปทำอะไร ล้างมือตรงไหน
ไม่ใช่ จะ ล้างมือก่อนแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปซื้อขนม
อ๋อ แม่
แล้ว
ตายแล้ว
พอกัน
แม่เข้าใจผิดแม่ลืมใช่ แต่ว่าความจริงอะทานข้าวเสร็จก็ต้องล้างมือด้วยนะครับลูกเพราะว่าเราอะมีเศษอาหารอาจจะติดมือเราได้เราก็ต้องล้างมือเพื่อความสะอาดแต่ก่อนทานข้าวเราก็ต้องล้างมืออยู่แล้ว อันนี้จะเป็นจุดล้างมือของเด็กๆนะ
อันนู้นนะ น้ำ
เขาก็จะทำขนาดมาพอดีกับตัวน้อง
มันก็ออก
โอเคแล้วเราไปซื้อ
จริงๆอ่ะแต่จริงๆอ่ะแต่ว่าคุณครูไม่ให้สะบัด ใส่ใครอ่ะ
ถูกต้องถ้า
จริงๆอ่ะตอนมาโรงเรียนคนเองก็เห็นคนอื่นสะบัดใส่แต๊งกิ้วอ่ะ
แล้วก็บอกว่าสะบัดไม่ได้แล้วก็บอกเพื่อนว่าเวลาล้างมือเสร็จแม่ให้สะบัดนะเพราะน้ำมันจะกระเด็นใส่เพื่อนเข้าใจไหมจะกระเด็นใส่คนอื่นเราต้องทำยังไงถ้าไม่ให้สะบัดอะทำยังไง
แต่ว่าตอนนี้เพื่อนไม่มีอะไรสะ บัดได้ ใช่ไหม
อ่ะอนุญาตให้สะบัด <laughs> แต่ถ้ามาโรงเรียนสะบัดไม่ได้นะครับ แล้วเสร็จทานข้าวเสร็จแล้วไปทานขนมที่ไหน
ไปทานขนมในนี้
พาแม่ไปหน่อยครับ ลื่นนะครับลูก อ๋อ
พอกินค่ะพอล้างมือเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จก็โผล่ไปตรงนี้แล้วก็ไปซื้อของเล่นตรงนี้
มีสหกรณ์อยู่ในนี้เหรอครับ ไปขึ้นรถ ไปดูสนามเด็กเล่นที่มีสไลเดอร์มีอะไรพวกเนี้ย มาลงทางนี้ครับ มันสูงเกินไปอันตราย ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กโอเค เราจะไปศูนย์
เด็กเล็ก
<laughs> จะไปที่มีของเล่น
เบรกเบรก
ป่ะ
จอด
ไปดูกัน
ไปแต่ว่าขอให้เล่นนะ
ว่ามีอะไรบ้าง
มีสไลเดอร์มีอะไรขอให้เล่นก่อนนะ
สหกรณ์อยู่ตรงนี้หรือเปล่าที่ซื้อขนมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าน้องตะเกียวที่เขาปิดเนี่ย
ตรงนั้น
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ใช่ตรงนั้น นานตอนมา มัน ละตอนมาแล้วเล่นสไลเดอร์เราเลยเจอกูไก่
อ่ะไปตรงไหนเข้าทางไหน
แล้วมีที่เตะบอลด้วยนี่
อ๋อโก น้อยๆ ตะกิ้วครับ เรามาถึงกันแล้วสนามเด็กเล่นของเด็กๆ ที่แต๊งกิ้วเล่นตั้งแต่ตอนอยู่ศูนย์เด็กเล็กเมื่อก่อนแต๊งกิ้วเรียนอยู่ที่อาคารนี้นะครับตอนที่อยู่ศูนย์เด็กเล็กแต๊งกิ้วเรียนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กพัฒนาบ้านท่ายางใช่ไหมแล้วพอแต๊งกิ้วอยู่อนุบาล2แต๊งกิ้วก็ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนบ้านท่ายาง โอเคแล้วก็ใช้สนามเดิม เพราะว่าอยู่ในบริเวณเดียวกัน ได้ครับ อ้าว <laughs> นั่นมันหางม้าหรือเปล่า มันนั่งมันหางม้าหรือเปล่า มาแม่เวียงให้
เบาๆสิ
นี่ก็เบานะ
แรงแล้ว แม่เบาๆหยุดเร็ว
หยุด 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 เดี๋ยวนี้ โอเค ลงมาครับ
เบา
หยุดแล้ว ไปสไลเดอร์เลย
เบาๆเร็ว
ไปสไลเดอร์ได้แล้วครับ พอแล้ว ลงเลย ไปขึ้น
อันนั้นเป็นสไลเดอร์คู่ สไลเดอร์คู่กัน สไลเดอร์คู่กัน
ไหนไปเล่นสไลเดอร์คู่กันให้แม่ดูหน่อยครับ ถ้าวันหยุดเล่นคนเดียวขึ้นทางนี้ได้ แต่ถ้ามีเพื่อนห้ามขึ้นทางลงนะ เพราะเพื่อนจะสไลด์มา แล้วจะอันตราย ตรงนี้จะเป็นโซนชิงช้า ให้เด็กๆ โอเค วันนี้เราก็พาน้อง พาเพื่อนๆ มาเที่ยวโรงเรียนของน้องแต๊งกิ้ว มาเที่ยวว่าน้องแต๊งกิ้วได้เรียนอยู่ห้องไหน แล้วก็โซนไหน พาไปดูโรงอาหาร พามาดูศูนย์เด็กเล็ก พามาดูโซนสนามเด็กเล่น เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องแต๊งกิ้วด้วยนะคะ บ๊ายบาย